ฮัลโหลพอตเตอร์ คืนนี้กุ๊กว่าจะทำกับข้าวนะ อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ล่ะกุ๊กไก่ พอดีว่าวันนี้ผมมีประชุมงานต่อน่ะ แล้วก็ต้องมีไปกินเลี้ยงกับลูกค้าด้วยนะ น่าจะกลับบ้านอีกทีดึกๆเลยอ่ะ คุณทำกินเลยนะ ไม่ต้องเผื่อผม แค่นี้นะ ตอนนี้ผมยุ่งๆอยู่
พูดจบปลายสายก็ตัดสายทิ้งทันทีทำให้คนถามหน้าจ่อยไปเล็กน้อยกุ๊กไก่เก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋าแบบเซ็งๆก่อนจะเดินเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตของห้างทันทีเธอเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นนักเขียนอิสระทำให้เมื่อว่างจากการเขียนงานกุ๊กไก่ก็มักจะออกมาเดินซื้อของเข้าไปตุนไว้ที่บ้านสำหรับทำกับข้าวเสมอ เธอคบกับแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าพอตเตอร์มานานเกือบแปดปีถึงทั้งสองจะยังไม่ได้แต่งงานกันแต่พวกเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นคู่รักแบบอยู่ก่อนแต่งแต่ทว่าพอตเตอร์นั้นค่อนข้างจะเป็นผู้ชายเจ้าชู้มากทีเดียวที่ผ่านมาทั้งสองทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งในเรื่องที่กุ๊กไก่จับได้ว่าเขานอกใจ ไม่ว่าจะเป็นการแอบคุยแอบไป one night stand ด้วยหรือแม้แต่แอบคบกันลับหลังเธอ กุ๊กไก่ทั้งเสียใจทั้งเสียน้ำตามามากแต่เธอก็เลือกที่จะให้อภัยพอตเตอร์ตลอดมา กุ๊กไก่เข็นรถเข็นเข้ามาในโซนขายเนื้อหมูเพื่อเลือกเนื้อหมูส่วนที่พอตเตอร์ชอบ แต่ทว่าขณะที่กุ๊กไก่กำลังเพลินไปกับการซื้อของสายตาของเธอก็ต้องไปสะดุดเข้ากับชายหญิงสองคนที่เดินควงแขนกันกระหนุงกระหนิงไม่ต่างจากคู่รักเลยทั้งคู่เดินเลือกซื้อของด้วยกันท่าทางมีความสุขทั้งยิ้มแย้มทั้งหัวเราะแต่ทว่าสองคนนั้นกลับเป็นพอตเตอร์แฟนหนุ่มของเธอกับรุ่นน้องในที่ทำงานของเขาที่กุ๊กไก่เองก็รู้จักดี กุ๊กไก่หน้าชาตัวชาไปหมดด้วยความเสียใจและความโกรธในหัวของเธอมีแต่ความว่าอีกแล้วงั้นเหรอว่าแล้วผู้หญิงคนนี้มันต้องมีอะไร กุ๊กไก่สูดหายใจเข้าอย่างสงบสติอารมณ์ก่อนจะใช้หลังมือเช็ดน้ำตาออกลวกๆและเข็นรถเข็นไปอีกทางเพื่อไปจ่ายเงินทันที ครั้งนี้เธอจะไม่โวยวายไม่วู่วามเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ดึกสงัดหญิงสาวนั่งไขว่ห้างอยู่ที่โซฟาหน้าทีวีด้วยท่าทีนิ่งสงบแต่ทว่าภายในกลับเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านและเสียใจเธอคิดไปต่างๆนานาถึงเรื่องที่เจอมาในวันนี้ใช่อยู่ที่ว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกแต่มันก็อดที่จะเสียใจไม่ได้อยู่ดี ไม่นานเสียงรถยนต์ที่เข้ามาจอดที่หน้าบ้านก็ดังขึ้นและร่างของพอตเตอร์ก็เดินเข้าบ้านมาทันที เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าดึกดื่นขนาดนี้กุ๊กไก่ยังคงนั่งรอเขาอยู่อีกแต่พอตเตอร์ก็ไม่ได้ใส่ใจก่อนจะยิ้มให้และเดินไปนั่งลงข้างๆแฟนสาวทันที
วันนี้ไปกับลูกค้ามาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีมากเลยล่ะ งานไปได้ดีเลย
งานที่ว่าของพอดคือไปเดินซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกระหนุงกระหนิงกับฟ้าใสนั่นเหรอ นี่น่ะเหรองาน ไหนว่าเขาเป็นน้อง แล้วนี่มันเรื่องอะไร
กุ๊กไก่เลิกอ้อมค้อมและพูดเข้าประเด็นทันทีด้วยความไม่พอใจน้ำตาไหลอาบสองแก้มพอตเตอร์ที่ตอนนี้อึกอักเหมือนไม่รู้จะแก้ตัวอะไรแต่ไม่นานกุ๊กไก่ก็พูดต่อ
ไม่ต้องอึกอักไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมาแก้ตัวหรอกพอตเตอร์มันกี่รอบเข้าไปแล้วที่กุ๊กต้องเสียใจกับเรื่องเดิมๆนิสัยเดิมๆของพอต กุ๊กว่าเราพอกันแค่นี้เถอะนะเราเลิกกันเถอะกุ๊กเสียใจต่อไปไม่ไหวแล้ว
พูดจบกุ๊กไก่ก็ทำท่าจะเดินหนีเข้าห้องนอนแต่ทว่าพอตเตอร์ก็คว้าตัวเธอเข้ามากอดไว้แน่นทันทีก่อนจะละล่ำละลักพูดออกมา
ไม่เอานะ เราไม่เลิกกันได้ไหมพอขอโทษ คือตอนแรกก็แค่จะเล่นๆ ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขั้นนี้ พอขอโทษนะ อย่าเลิกกันเลยนะกุ๊กไก่ พอจะเลิกกับน้องเขา พอจะเลือกกุ๊กไก่นะ
รอบที่แล้วกับหลายรอบที่ผ่านมาก็พูดแบบนี้ รอบนี้คิดว่าตัวเองจะทำได้อย่างที่พูดหรือยังไง
กุ๊กไก่ถามทั้งน้ำตาก่อนที่พอตเตอร์จะคลายอ้อมกอดและจับมือเธอไว้แน่นและมองเธอด้วยสีหน้าที่จริงจังเธอตกใจเมื่อได้เห็นว่าพอตเตอร์นั้นหยิบกล่องแหวนออกมาจากกระเป๋าของตัวเองก่อนจะคุกเข่าลงทันที
แต่งงานกับพอดนะกุ๊กไก่ จากนี้ไปจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว พอดรักกุ๊กไก่มากนะ
กุ๊กไก่ร้องไห้ออกมาขณะที่แฟนหนุ่มของเธอสวมแหวนเข้าที่นิ้วนางข้างซ้าย พอตเตอร์ลุกขึ้นมาสวมกอดกุ๊กไก่แน่นก่อนจะถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก
ฟ้าใสคะ ขอโทษที่พี่เพิ่งถึงบ้านแล้วไม่ได้ทักหานะ พอดีว่ากุ๊กไก่น่ะดันจับได้ว่าเราคบหากันอยู่นะสิ ก็เลยต้องเคลียร์กันเยอะหน่อย นี่พี่ก็เพิ่งจะขอกุ๊กไก่แต่งงานไป แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เรายังคบกันได้เหมือนเดิม แต่ว่าช่วงนี้พี่อาจจะต้องไม่ทักหาเรามากเท่าไหร่ อยู่ที่ทำงานก็ห่างๆกันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวพอเรื่องมันเงียบนะ เราสองคนค่อยกลับมาเจอกันใหม่ก็ได้คนสวย อ่า แค่นี้นะ พี่ต้องซ่อนแชทแล้วอ่ะ ไม่ต้องตอบกลับมาล่ะ
ฟ้าใสสาวสวยเซ็กซี่พนักงานรุ่นน้องที่แอบคบอยู่กับพอตเตอร์ขณะนี้เธอกำลังนั่งฟังข้อความเสียงที่ถูกส่งมาจากชายหนุ่มคล้ายกับว่าเขากำลังแอบพูดเบาๆอยู่ในห้องน้ำหรือที่ไหนสักที่ เมื่อเธอฟังจบเธอก็กรอกตาไปมาอย่างไม่สบอารมณ์ก่อนจะโยนมือถือลงบนเตียงทันทีก่อนจะบ่นออกมาอย่างไม่รู้สึกผิด
โอ๊ยให้ตายสิพอตเตอร์โดนจับได้สักขนาดนั้นยังไม่ยอมเลิกกันอีกฮะ อีนั่นมันมีดีอะไรไปมากกว่าฉันหรือยังไงถึงได้ไม่ยอมปล่อยมันไปสักทีแถมนี่ยังขอมันแต่งงานอีกบ้าเอ้ย
ฟ้าใสพูดกับตัวเองอย่างหัวเสียเพราะเธออยากจะให้พอตเตอร์เลิกกับกุ๊กไก่และมาคบกับเธอเต็มทีเธอไม่อยากหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป ฟ้าใสเป็นรุ่นน้องที่ทำงานของพอตเตอร์มาเกือบปีเขาแอบชอบพอตเตอร์มาตั้งแต่แรกเจอและพยายามอ่อยทุกทางแต่ทว่าตอนนั้นพอตเตอร์ก็รักกับกุ๊กไก่ดี แต่ฟ้าใสเองก็ยังไม่ยอมแพ้เธอพยายามเข้าไปตีสนิทกุ๊กไก่ทุกครั้งที่มีโอกาสจนกุ๊กไก่เริ่มจะไว้ใจ และเธอกับพอตเตอร์ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งที่พอตเตอร์กับกุ๊กไก่มีปากเสียงกันเพราะกุ๊กไก่จับได้ว่าพอตเตอร์นั้นแอบคุยกับผู้หญิงในแอปหาคู่ ฟ้าใสจึงใช้โอกาสนี้แทรกกลางเข้าไปเป็นที่ปรึกษาที่ดีจนในที่สุดเธอก็อ่อยพอตเตอร์ได้สำเร็จจนพอตเตอร์ยอมตกลงแอบคบกับเธอแบบลับๆหลังจากนั้นมา แต่ทว่าฟ้าใสก็ยังไม่พอใจเธอพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้กุ๊กไก่จับได้และรู้ว่าเธอมีตัวตนอยู่โดยที่ไม่ได้บอกตรงๆไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนเบาะที่นั่งข้างคนขับให้ผิดปกติหรือแกล้งทำลิปสติกหล่นไว้บนรถของพอตเตอร์หรือในบางครั้งเธอถึงขั้นทำลิปสติกเปื้อนที่ปกเสื้อของพอตเตอร์แบบจงใจให้กุ๊กไก่เห็นเธอก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักที จนกระทั่งวันนี้ที่พอตเตอร์โดนจับได้เสียทีแต่ทว่าทั้งสองก็ยังไม่เลิกกันอีกมิหนำซ้ำเขายังขอกุ๊กไก่แต่งงานเสียอย่างนั้นนั่นทำให้ฟ้าใสยิ่งหัวเสียเข้าไปใหญ่ เวลาผ่านล่วงไปเกือบสองเดือนกุ๊กไก่และพอตเตอร์ช่วยกันเตรียมงานแต่งอย่างหวานชื่นแต่หารู้ไหมว่าแท้จริงแล้วตอนนี้พอตเตอร์แอบกลับไปคุยกับฟ้าใสอีกแล้วถึงจะไม่ได้คุยกันมากเท่าเดิมแต่ก็ไปหากันทุกครั้งที่มีโอกาส พอตเตอร์ตื่นขึ้นมาในเช้าของวันหยุดเพราะจมูกของเขาได้กลิ่นหอมของอาหารที่ลอยเข้ามาแตะจมูก เขาเดินออกมาจากห้องนอนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเมื่อเห็นว่าตอนนี้กุ๊กไก่ว่าที่ภรรยาของเขากำลังทำเมนูที่เขาโปรดปรานอยู่
ก็ว่าทำอะไร กลิ่นหอมเชียวนะ อืม ลาบเนื้อนี่เอง
อืม เห็นไม่ได้กินนานแล้ว และนี่ก็ของชอบของพอดด้วยนี่คะ กุ๊กเลยทำให้ ไปนั่งสิ เสร็จพอดีเลย
พอตเตอร์ไปนั่งลงที่โต๊ะอาหารไม่นานลาบเนื้อคั่วกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ถูกยกมาเสิร์ฟก่อนที่กุ๊กไก่จะเดินกลับไปสารวนเก็บของที่ครัวต่อปล่อยให้พอตเตอร์นั่งกินลาบนั้นอยู่ลำพัง
กินให้หมดนะคะ จานนี้นะกุ๊กตั้งใจทำให้คุณคนเดียวเลยนะ
กุ๊กไก่พูดพลางสยายยิ้มออกมาเล็กน้อยพอตเตอร์ที่กำลังกินอย่างอร็ดอร่อยก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขก่อนจะเอ่ยถามขึ้น
อร่อยมากเลยกุ๊กไก่ ซื้อเนื้อที่ไหนมาเนี่ยซุปเปอร์เหรอ ทำไมเนื้อนี่มันทั้งหอมทั้งนุ่มขนาดเนี้ย
ฮะ อร่อยใช่ไหมล่ะ เห็นแอบกินกันมาตั้งนาน คุณเพิ่งรู้เหรอคะพอตเตอร์ ว่าเนื้ออีนั่นน่ะมันอร่อยขนาดเนี้ย
อะไรนะหมายความว่าไงนะนี่คุณพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
กุ๊กไก่หันมาแสยะยิ้มให้ก่อนจะเดินไปเปิดตู้เย็นและหยิบเอาส่วนหัวของฟ้าใสออกมาทันทีพอตเตอร์ที่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจจนลุกพรวดถอยหลังไปกุ๊กไก่ยิ้มแสยะก่อนจะพูดขึ้น
เป็นไงคะ เนื้ออีฟ้าใส อร่อยกว่าที่คิดละสิ ชอบไหมคะ กินเกือบหมดจานเลยนี่
กุ๊กไก่ คุณเป็นบ้าไปแล้วตำรวจผมจะแจ้งตำรวจ
พอตเตอร์พูดออกมาด้วยความหวาดกลัวก่อนที่เขาจะหันหลังหนีไปแต่ทว่าไม่ทันที่พอตเตอร์จะได้ก้าวขาออกจากห้องครัวด้วยซ้ำ ร่างของเขาก็ฉาวาบก่อนจะทรุดล้มลงกับพื้นทันทีนิ้วมือของเขาหงิกงอปากเบี้ยวจนไม่สามารถพูดอะไรเป็นคำได้และร่างกายทุกส่วนของเขาตอนนี้ก็ไร้ซึ่งความรู้สึก
หมาติดสัตว์ไปทั่วแบบคุณน่ะ มันก็ต้องโดนแบบนี้อีก คิดว่าฉันโง่มากหรือยังไงพอตเตอร์ จากนี้ไป คุณจะได้มีแค่ฉันจริงๆสักที
กุ๊กไก่เดินเข้ามานั่งยองๆมองหน้าพอตเตอร์ที่ตอนนี้น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ทำอะไรไม่ได้ ใช่แล้วที่แท้กุ๊กไก่รู้มาตลอดตั้งแต่วันนั้นเพราะเธอได้ยินที่พอตเตอร์ส่งข้อความเสียงให้ฟ้าใสนั่นจึงทำให้กุ๊กไก่ตั้งใจที่จะแก้แค้นทั้งคู่ตั้งแต่นั้นมา เธอไปหาซื้อสมุนไพรพิษราคาแพงที่มีสรรพคุณเคลมไว้ว่าหากกินทีละนิดจนหมดห่อเมื่อไหร่คนที่กินเข้าไปจะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตลอดชีวิตและกุ๊กไก่ก็ทำมันมาผสมกับอาหารให้พอตเตอร์กินทุกมื้อเรื่อยๆจนกระทั่งแผนของเธอสำเร็จลุล่วงและมื้อนี้คือมื้อสุดท้าย และกุ๊กไก่ก็ได้แอบผสมยานอนหลับในอาหารมื้อเมื่อคืนเพื่อให้พอตเตอร์หลับสนิทยันเช้าก่อนที่เธอจะใช้โทรศัพท์ของพอตเตอร์รอให้ฟ้าใสมาหาถึงบ้าน โดยอ้างว่ากุ๊กไก่ไม่อยู่คืนนี้และกำชับว่าห้ามบอกใครเมื่อฟ้าใสมาถึงเธอก็จัดการฆ่าฟ้าใสทันทีกุ๊กไก่ชำแหละศพของฟ้าใสอยู่ทั้งคืนเพื่อเตรียมชิ้นเนื้อส่วนต่างๆเอาไว้เป็นอาหาร พอตเตอร์ในตอนนี้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงขยับร่างกายไม่ได้ทำได้เพียงกรอกตาไปมาเท่านั้นกุ๊กไก่มักจะให้พอตเตอร์นั่งบนรถเข็นวีลแชร์และพาเขาเข้ามาดูเธอทำอาหาร โดยใช้ชิ้นส่วนร่างกายของฟ้าใสทุกครั้งพอตเตอร์น้ำตาไหลแต่สุดท้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้ต้องคอยกินเนื้อของฟ้าใสที่กุ๊กไก่ป้อนทุกวันจนหมด ตอนนี้กุ๊กไก่กลายเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารในสายตาของทุกคนเพราะว่าเธอกำลังจะได้แต่งงานแต่ทว่าแฟนหนุ่มของเธอกลับกลายมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเสียอย่างนั้น โดยที่ทุกคนไม่ได้รู้เลยว่าความจริงแล้วกุ๊กไก่ไม่ได้เศร้าใจอย่างที่ใครต่อใครเห็นเธอมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำอาหารจากเนื้อของฟ้าใสให้พอตเตอร์กิน เป็นการทำลายหลักฐานไปในตัวจนตอนนี้ชิ้นส่วนร่างกายของฟ้าใสก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ส่วนคนรอบตัวฟ้าใสก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหนเพราะฟ้าใสก็ไม่ได้มีญาติที่ไหนใช้ชีวิตคนเดียวที่กรุงเทพและเพื่อนร่วมงานส่วนมากก็ไม่ได้ติดใจจะตามหาเพราะไม่ค่อยมีใครชอบเธอมากนัก เพราะฟ้าใส มักจะชอบไปยุ่งกับแฟนของคนอื่นในที่ทำงานเหมือนกันจนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วฟ้าใสได้ตายไปแล้วนั่นเอง